นมัสการครับอาจารย์ครับผม
นมัสการค่ะ
นมัสการค่ะ
เจริญพรเนาะเจริญพรพี่บุญพารวยเนาะกับทีมงานสุขุสุคนเนาะ
ครับผม
มามื้อนี้ว่าจังไดเนาะ
เอาผมว่าสิมาเบิกวัตถุมงคลนำอาจารย์นี่ล่ะ อ่า เอฟ ซี เพิ่นถามมาหลายวัตถุมงคลที่อ่าที่อาจารย์ใส่บาตรแล้วเขาไปบวชช่วงบวชในโบสถ์ช่วงที่ผมบวชนำไหม
แม่นแม่นแม่น
ครับผม
นี่ล่ะนี่
ยังบ่ล่ะพ่อพ่อบ่อาจารย์
ก็ก็มีซ้ำนี่ล่ะนี่
มีซ้ำนี่มีมีหยังแน่ล่ะครับผม
ก็มียิงอ่างแน่อ่าปลัดขิกรวยติดจรวดแล้วก็ขุนแผนนางกวักแล้วก็สลิกา
นาฬิกา อันนี้คือ
หลวงพ่อเปิ้น
หลวงพ่อเปิ้นนำบ่โอ้นี่ครับผมโอ้หลวงพ่อเปิ้นมีองค์เดียวเท่านี้บ่ครับหลวงพ่อเปิ้นนี่ครับ
เออหลวงพ่อเปิ้น มีองค์เดียวนี่จ้ะ
โอ้นี่ครับหลวงพ่อเปิ้นสวยงามมากครับพ่อแม่พี่น้องครับผมป๊าดโธ่
เก็บไว้แต่ตอนแต่โดนๆยี่สิบปีแล้วเลยน่ะ
ครับผมป๊าดโธ่หลวงพ่อเปิ้นยี่สิบปีแล้วผู้ทำมาค้าขายก็ว่านางกวักก็ดี
จ้ะ นางกวักก็ดี
เนาะมีนางกวักกับขุนแผนอุ้มไก่บ่อาจารย์
จ้ะ
อันนี้ก็ในส่วนนี้ก็เป็นสาริการุ่นรวยติดจรวดสาริกาปลัดคิกสาริกาเนาะ
จ้ะ
รวยติดจรวดวันเถอะ
จ้ะ
เอาตั้งคุณเป็นสาริกาครอบจักรวาลเอาบัดนี้ก็ทายพ่อพี่น้องเห็นกับว่าที่มาเบิกจากสิบองค์พ่อว่าอาจารย์มีพ่อว่าสิบองค์
มีเท่านี้ล่ะ
มีเท่านี้
จ้ะมีเท่านี้
หมดแล้วหมดเลยตัวนี้
หมดแล้วหมดเลยเด้จ้ะ
ครับผมผมมาตั้งแต่เว้นพุลาผมมาตั้งแต่อ่าช่วงผมไปทายอาจารย์กำลังอาจารย์กำลังนั่งสันเขา
อืม
มีจังสั้นบ่แนวกินอาจารย์แต่ละมื้อแต่ละเว้นมานี่ตั้งแต่ฝนตกมานี่สันแต่กับปลาแดกแก้วบ่ครับอาจารย์ครับผม
ปลาแดกกับมาม่าอยู่
ปลาแดกกับมาม่า
กับตำบักหุ่ง
โอ้
ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
ตำบักหุ่ง
จ้ะกับลวกลวกมาม่า
แล้วก็ ลวกมาม่า
จ้ะ
อ้าว
กับผักบุ้ง
ชั่วสิออกพรรษานี่บ่ออกเหลียงให้มันรู้ไปตัวเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะทอดไข่
ทอดไข่อยู่จั่งซี้ล่ะเนาะ
จ้ะ จ้ะอยู่จั่งซี้ล่ะ
จังว่าก็มันออกไปบิณฑบาตบ่ได้ก็คือว่าล่ะเนาะอาจารย์เนาะพระก็หลายรูปแน่
จ้ะ
บัดนี้ที่เพิ่นส่งมาให้ผู้ส่งปลากระป๋องส่งมาม่าส่งอิหยังมาให้นี่ก็มีผู้ส่งมาเรื่อยๆอยู่แม่นบ่ครับอาจารย์
ก็ส่งมาอยู่เขาเจ้าก็ส่งมาให้อยู่
ครับผม
อ่าทั้งน้ำพริกก็มี
โอ้น้ำพริก
จ้ะ
พ่อไปบัดนี้แนวอยู่แนวสันนะอาจารย์ครับผม
คันว่าอั่นมันก็บ่พอแหล้วมันบ่พอเดะ
มันบ่พอโอ้สามเดือนเนาะอาจารย์เนาะ
สามเดือนเดะ
ครับผม
เพราะว่าสามเดือนกว่าสิออกพรรษา
ผมเห็นมาม่าอยู่สิบกล่องในบุอยู่หั่นกล่องหนึ่งมันมีจักห่อมาม่า
จ้ะ
วงใหญ่กับเซาสี่ก็เขาเซาสี่ซ่องค่ะ
เท่าสี่ซอง
ค่ะ
บ่ซื้อ
สองโหล
อื ม
ของใหญ่สองโหล
อ่ากับผู้นั่นแน่กะเนาะ
จ้ะ
ผู้นั่นแน่กะ กินสองห่อแม่นบ่ล่ะอาจารย์
จ้ะ
สองห่อก็ ให้ว่าให้ว่าบ่คุ้มเดือนนี่มาม่าห่อหนึ่งเนาะคันกินแต่มาม่า
คันมาม่ามันก็บ่คุ้มแล้ว
ครับผม ครับผมผู้ข้าวสารอาหารแห้งเพิ่นก็มีส่งมาอยู่แต่ว่าก็ยังบ่พอเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
เอา
ผู้เพิ่นมาแต่ทางไกลเพิ่นเข้ามาพวกบักหุ่งจั่งซี้ก็มี
อืม
บักหุ่งบักแตงบักเขือจั่งซี้
ครับผม
กะหล่ำจั่งซี้
ประกาศแพร่ผ่านออนไลน์โลดเด้ออาจารย์เด้อ ประกาศแพร่คือจังเพิ่นไปแค่แพร่ข้าวนี่เห็นบ่เพิ่นขี่รถไปแพร่ข้าวแพร่น้ำไม่พระฉันงานปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสอิหยัง
อ๋อ แล้ว แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดบุญดีกว่าเนาะอย่าว่าแผ่ดอกเนาะ มันสิบาปเนาะ
<laughs> โอ้โหเอา <laughs> เอาแล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดบุญเด้ออันนี้ก็คลิปนี้ผมขออนุญาตบอกบุญนะครับแต่ว่าอ่าที่จริงแล้วเนี่ย ก็มี เอฟ ซี เพิ่น
แต่ว่าเทียนนี่เพิ่นส่งมานี่มันหักเดะ เพิ่น
มันหักบ่อาจารย์
หักเพราะว่าเขาเจ้าโยนบ่รึจั่งใดบุ มันจะหักนะ
โอ้ก็ ให้ว่าหัก หักหลายบ่อาจารย์ที่เพิ่นส่งมาน่ะ
ก็ มีอยู่ประมาณสิบคู่นี่ล่ะ
หักก็ตัดครึ่งเลยอาจารย์จูดเทื่อละครึ่งนะ
หัก จ้ะจุดทีละ
ซุมันหัก
จ้ะ ก็วางซั้นล่ะว่าสิจุดทีละครึ่งนั่นล่ะ
ครับผม เลขได้ไปอาจารย์ฝันบ่เมื่อคืน
ได้แล้วเดะ
ฮะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
บอกเลยบ่
ฝันบ่อาจารย์เมื่อคืนฝันบ่
ฝัน ฝัน
เอ้าว่าเพิ่นเลขนี่เป็นหยังนี่เป็นเป็นเลขซุมใดนี่เป็นเลขฝันบ่หรือเป็นเลขหยัง
อ่า อันเลขเมื่อคืนอันอัน ที่เฮ็ดไว้นี่แปดอรหันต์
โอ้แปดอรหันต์เออแปดอรหันต์ยังบ่ได้ทายเด้เนาะอาจารย์
อ่าแต่ว่าอันฝันนี่ต่างหาก ยังบ่ได้ทายแต่ว่าอันฝันนี่ต่างหาก
โอ้ ครับผมเอามีฝันพร้อมมีแปดอรหันต์นำมื้อนี่
แม่น
โอ้คือได้สองโตดคือคุ้มค่าแท้
แต่ว่าเลขฝันนี่ยังบ่คักใจเท่าใด ฝันว่าฝันว่าพระตกต้นไม้
ฝันว่าจั่งใดครับอาจารย์เมื่อคืน พระตกต้นไม้
พระตกต้นไม้
เป็นหยังพระคือไปขึ้นอยู่เทิงต้นไม้พุ่นในฝัน
พระสามรูปขึ้นไปต้นไม้ขึ้นไปห้านงามัน
ครับ อืม
ตกลงมาผู้หนึ่ง
ครับผม
ตกลงมาผู้หนึ่ง
ครับผม
รถวีวอนี่ก็เขามาเอาจักตายเขามาตายบ่หักยืนเบิ่งอยู่ไกลๆล่ะ
โอ้นั่น
แต่ว่าก็
เป็น
แต่ว่าก็จำพระองค์นั้นได้อยู่ เล่าอยู่ก็อยู่นำกันนี่ล่ะเล่าอายุสี่สิบปี
ครับผม โอ้เพิ่นอายุสี่สิบปี
สี่สิบปี
ผู้พระที่ตกลงมาเนี่ย
จ้ะ
คำว่าตกนี่น่าสิเป็นเลขล่างอาจารย์
ก็จังว่าอยู่
เออให้ผมพิจารณาเลยก็แล้วกันเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
เออให้พิจารณาโลดให้หัวล้านเลื่อนคู่โลดนะ
พระ พระก็เจ็ดนะ
ฮะพระแปดซะ
อุ้ย
หน่อยแต้มโพดเจ็ด ให้ผมต่อรองจักหน่อยนะ
นี่แหละแต่ก็ตีแต่เจ็ดดิ
บ่โอ้โอ้ลัทธิอาจารย์นี่ก็ฝันเห็นพระนี่เป็นเจ็ด
จ้ะ
บ่โอ้ยว่าสิบ่ต่อว่าสิต่อบ่ต่อดอกซั่นเจ็ดก็เจ็ดแต่ว่าบัดนี้คันเฮามาคิดในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนี่คือ
จ้ะ
อ่าพระสามรูปเนาะ
จ้ะ
ขึ้นไปอยู่เทิงๆตกลงมารูปหนึ่ง
จ้ะ
เลขที่อาจารย์ปล่อยไว้เลขนั่งพุ่มงูเหลือมอาจารย์นะเข้าแล้วแต่ว่าที่เข้าสองโต
อืม เข้าสองตัวแม่นบ่
ครับผมรูปที่ตกลงมาเนี่ยเป็นสี่ศูนย์อายุสี่ศูนย์นี่
จ้ะ
สิมาเป็นลาง
อืม
ซึ่งไอ้เลขที่อาจารย์ปล่อยไว้กับเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดสี่ศูนย์แม่นบ่
จ้ะ
แม่นบ่ครับผม
จ้ะแม่น
อีกชุดหนึ่งเป็นตัวใดครับผม
ชุดหนึ่งก็ ห้าสี่หนึ่ง
อืม ครับผม
แต่ว่าเลขล่างนี่สิไปเอาอยู่เด้อ
ครับผม
เอาอยู่บ่ฮะบ่ต้องเอาแล้วเนาะ
โอ้ยเอาแน่อาจารย์
มา
เอาแน่ครับผม ตอนนี้นี่ผมขายเขาปลาล้านไว้ทาแล้วดิ ว่าหมาย เอามาแน่มันซื้อแต่เด็กวนมันบ่คักที่อยากซื้อสองตัวล่างน้ำอยู่ครับผม
เดี๋ยวนี้เขาก็ลงหน้าแล้วแล้วล่ะเนาะ
ครับผม
รอแต่ใส่ปุ๋ยเท่านั้นน่ะเนาะ
ครับผม
จ้ะ
จังว่าผมโอ้ย ผมมาสังเกตบ้างแล้วงวดใดที่ผมบ่ถือเลข เขาเสี่ยงลูกบอลหมายเลข
อืม
ต่อไปประธานกรรมการจะทำการเสี่ยงลูกบอลหมายเลขไว้ท่านแน่ ลูกบอลหมายเลขไปเสี่ยงมันจะถือว่าเนาะเลขกูนี่ว่าท่านดอกผมว่านะในใจนะ มานี่เอ้าแปดอรหันต์อยู่ไสอาจารย์เขียนไว้หรอบ่เขียนไว้ไป
จ้ะ
อืม
แต่ว่าอั่นยังบ่เน้นให้เด้อ
ครับผมยังบ่เน้น
เอาไป ยังบ่เน้นเดี๋ยวใกล้ๆก่อนจั่งเน้นเนาะ
โอ้แปดอรหันต์ยังบ่เน้นเนาะให้ให้ตั้งวันบ่ครับอาจารย์ครับผมครับ
แต่ว่ามีมีตัวมักแล้วล่ะมีตัวมักแล้ว
โอ้บัดนี้ ผมว่าสิรบกวนถามอาจารย์แหน่จักหน่อย เอฟ ซี เพิ่นถามมา ว่าวัตถุมงคลแต่ละอย่างดีแนวใด อ่าลางคนว่า อ่า จังขุนแผนอุ้มไก่นี่มันของเล่นสาวบ่แม่นบ่เอ่อผู้ที่เพิ่นอยากได้ไปทำมาค้าขายนี่เฮ็ดจั่งใดมีแบบใดแหน่ซั้นเดะ
อ๋อ ขุนแผนนี่นะขุนแผนนี่ตามหลักก็ บ่แม่นว่าแต่เอ่อเล่นสาวเดะ ได้หลายอย่างเลยขุนแผนน่ะ หนึ่งก็ได้คือว่า ก็เรื่องกับการเสี่ยงโชคจั่งซี้นะ
การเสี่ยงโชค
อ่าการเสี่ยงโชค
เอาเสี่ยงโชคหม้องใดแต่เก่าขุนแผนคือเล่นสาวอาจารย์เสี่ยงโชคแบบใดครับ
เอ้า ก็ส่ำว่าเสี่ยงโชคนี่เลาอุ้มไก่ไปตีเดะ
โอ้อุ้มไก่ไปตีขุนแผนเล่นการพนันนี่คือเสี่ยงโชคแล้ว
แม่น แม่น
เอ๊ะมีเหตุผลเว้ยบาดนี้อาจารย์ มีเหตุผลแล้วครับผม
คันวางไก่ลงแสดงว่าไก่ชนะแล้วเดะ
โอ้ โอ้คันวางไก่ลงน่ะมีรุ่นขุนแผนวางไก่อีกบ่อาจารย์โอ้ยคืออุกอังแท้เนาะบาดนี้
แม่น
เฮ็ดได้สิบูชาบาดไหว
จ้ะ ดีดีดีขุนแผนนั่นดีค้าขายก็ดี
ค้าขายก็ดี
เจรจาก็ดี
อืมเอาง่ายๆว่าขุนแผนอ่ากิริยาบถนี่นี่คือไปหาเงินหาทอง
แม่น
เนาะอุ้มไก่ไปนี่ไปตี
ไปรบ แม่นไปรบก็ชนะศึกอีก
ไปรบกับชนะศึก
แม่น
ก็ได้อุ้มไก่นี่
แม่น
โอ
แต่ว่าก็อย่าอุ้มไปนำดอกยามรบเด้อ
้ ครับผมมันสิยากนำไก่เนาะ บัดนี้ก็นางกวักก็คือสิฮู้กิตติศัพท์อยู่เนาะ
จ้ะนางกวักนี่โอ้ค้าขายนี่นางกวักดี
ครับผม อืมแต่ว่านี่เพิ่นว่าผู้เฒ่าผู้โตเพิ่นว่านี่พระที่ดีอยู่แล้วนี่แฮ่งได้เอาเข้าไปบวชในโบสถ์แฮ่งได้เอาไปใส่บาตรไปห่อบาตรห่อนาคเข้าไปสวดไปยัดในโบสถ์นี่แฮ่งดีอีหลีแม่นบ่
จ้ะ ดี ดี
อาจารย์ครับผม
โบราณมันว่าดี
ดีขึ้นมาอีกหลายเท่าเพิ่นว่าจั่งซั้นบ่
โอ้ดีนะเทวดาเพิ่นอนุโมทนานำเดะ
โอ
เวลาบวชเนี่ยนาคแหน่อิหยังแหน่ครุฑแหน่เทวดาแหน่อินทร์แหน่พรหมแหน่พู้นเดะ
้ ครับผม
บ่ว่าแต่เรานี่เดะขนาดคนก็ยังอนุโมทนานำเดะ
โอ้แม่นๆอนุโมทนา
เอ้า
ผม
เป็น แม่นบ่เป็น
ครับผมเมื่อนั้นก็ได้อยู่ สองพัน กว่าเพิ่นอนุโมทนานำหลายเติบอยู่เมื่อนั้นก็ได้ผู้เมืองผมบวชก็ได้
โอ้มาขอแบ่งซื้อปาจิโกเนี่ย
<laughs> ซื้อปลาขี้โกบ่ได้มาสันบ่อาจารย์
จ้ะ
สันเจ้าจันเออก็จังจังว่าสิอนุโมทนาอยู่นำอยู่ผมก็ได้ข้าวสารอาหารแห้ง เออว่าแล้วก็ ผมสิอนุโมทนานำอยู่มื้อนี้
จ้ะ
ห้าพัน เดี๋ยวผมสิโอนเข้าบัญชีอาจารย์โลด
จ้ะ
อ่า ห้าพัน เดี๋ยวสิโอนให้โลดแต่ว่าบัดนี้ก็ถามหลายอย่างหลายแนวเนาะ
จ้ะ
อันจังซี่มันดีแนวใดนี่ครับผมรวย้ติดจรวดนี่แหม
โอ
เนี่ยสาริกาปลัดขิกรวยติดจรวดนี่ดีแนวใดอาจารย์
ก็ดีหม้องใดที่หนึ่งก็ปลัดขิกฟังแต่ว่าเป็นปลัดนะ
โอ้เป็นปลัด
เออ
อืมบ่แม่นนายอำเภอ
บ่แม่นนายอำเภอ
ครับผม
นั่นล่ะถือว่าดีดีถือว่าตัวนี้ถือว่าดีเลยเพราะว่า ปลัดขิกกับศิริกานี่อยู่นำกันนี่ถือว่าดีเลย
โอ
เป็นเมต้ตามหานิยมนำ ค้าขายก็ดี
ครับผม
อ่า ให้ว่าครอบครอบได้หลายอย่างอยู่จั่งซี้นะ
ครอบจักรวาลครอบหลายอย่าง
อืมครอบหลายอย่าง
เว้าพื้นว่าเน้นไปทางไหนอาจารย์ทั้งเรียนสาวบ่หือทำมาค้าขายหือเกี่ยวกับหยังดีครับอาจารย์ครับผม
หน้าที่การงานก็ดีค้าขายก็ดี
หน้าที่การงานก็ดี
แม่น
ปลัดนี่เนาะ
แม่นฟังแต่ว่าปลัดเนาะ
โอ้
พกไปโลดเวลาพกปึ๊บนี่ให้ตบ เวลาเราสิย่างเข้าสำนักงานให้ตบ ขาปั๊บปั๊บปั๊บโลด
ตบขา
ตบขา
ตบปลัดหรือตบขาอาจารย์
ตบขาเรานี่ล่ะบอกปลัดพร้อมมา
ตบขา โอ
เพิ่นว่า
้ในในจิตในใจเฮานี่ระลึกถึงปลัด
ดึงมาข้าง คันแขนนี่ดึงมาข้างซ้ายเดะ
โอ้เอามันมีคางให้แขนพร้อม
แม่น
อ๋ออธิบายชัดเจนได้จักหน่อยนะอาจารย์เวลาเฮาสิใช้นี่เฮาสิเอาไปไว้ข้างไหน
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายในกรณีเฮาสิไปติดต่อจังได
แม่น ไปติดต่องานติดต่อได้จั่งซี้เราเลื่อนมาไว้ข้างซ้ายเสร็จปึ๊บเวลาเราสิใช้ก็ตบตบสามเทื่อบอกเพิ่น
โอ้ตบตื่นตื่นเด้อซั่นบ่
ตื่นตื่นแม่น
ตื่นอย่าหลับเด้อซั่นบ่
จ้ะ
สิเข้าไปติดต่องานแล้วที่บาดนี้ซั่นบ่
จ้ะ บอกเพิ่นก็
บาดนี้สมมุติว่าเฮาสิเอาโชคเอาลาภนี่เอาไปแขวนไว้ทางไหนอาจารย์
เอาโชคเอา
ชื่อเลขชื่อเบอร์
แขนไว้ข้างหน้าเด้บัดน่ะ
เขียนทางหน้า
แม่น
โอ้โธ่นั่นเห็นบ่มันมีเคล็ดลับครับพ่อพี่น้องครับฟังดีๆมันมีสไตล์มีเคล็ดลับเพราะว่าการที่เฮาสิ ผู้ใช้ปลัดขิกบ่เป็นเนี่ย
อืม
สิบ่รู้เลยเรื่องนี้
จ้ะ
ต้องถามผู้เพิ่นอ่ารอบรู้เท่านั้นแต่แอดนี่เว้าซื่อต่ออยู่กับ วัตถุมงคลมาตลอดชีวิตนี่แอดยังบ่รู้ดูว่าแขนตำแหน่งไหน คันเขาคันเฮาสิไปหยิบลอตเตอรี่เอามาเขียนทางหน้า
แขนทางหน้า
คันเฮาสิไปติดต่องานเขียนฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้าย คัน
ตบซะก่อนเฮ้ยตื่นตื่น
แม่น
พร้อมเรียบร้อย
คันป้องกันเราก็ดึงไปข้างหลัง
โอ้คันสมมุติว่าสิให้เป็นพิษลีก
ครับ
พิษลีกหมายถึงว่าป้องกันภัย
แม่น
อ๋อเอาไว้ทั้งหลัง
เอาไว้ข้างหลัง
อืม แล้วบัดนี้เหลือข้างหนึงในข้างข้างขวานี่ยังบ่มีเอาไว้เฮ็ดหยังอะข้างขวา
ข้างขวา ข้างขวาบ่ ข้างขวานี่ดึงมาให้คนเหลียวเบิ่ง
โอ้ให้คนหลงไหลพิศวาส
หลงไหลพิศวาส
เป็นอ่าเขาเอิ้นว่าเป็นมหานิยม
แม่น
โอ้เรื่องทั้งอาจีบแสจีบสาวไปจังซั่นมาฟังพี่ดี
แม่น
ให้คนมานิยมชมชอบเอาง่ายๆเนาะอาจารย์นะบู๊
จ้ะ เบิดแล้วเด้อเบิดเบิดเบิดหม้องสิเลื่อนแล้วเด้บัด
จัง บ่ บ่ <laughs> เบิดมองที่เลื่อนไปแล้วฮะ บัดนี้ก็ เบิดแล้วที่ถามเลยโอ้ยนี่เด้นี่เด้อันนึงนี่แม่นหยังนี่อาจารย์นี่ครับผมเนี่ย
โอ้อันนี้นี่คักแท้เดะนี่
เนี่ยแหม
อีง่างเนี่ยเขาเอิ้น
โอ้อีงาง
แม่น
เอ้าผมสังเกตเห็นว่าอีงางนี่สิมีมีทั้งผู้ชายทั้งแม่หญิงนี่
แม่นสิส่วนมากสิเป็นคู่ตัวแม่กับตัวผู้
ตัวแม่กับตัวผู้เป็นคู่
แม่น แม่น
อันนี้ดีแนวใดอาจารย์ลองเว้าสู่ฟังหน่อยครับผม
โอ้อันนี้ดีเด้อเรื่องโชคลาภนี่ อือ
เรื่องโชคลาภ
ค้าขายก็ดี
ดีมากเลย
ดีค้าขายดีเวลานั้นก็ไปไว้หน้าร้าน
ครับผม
ค้าขายเลี้ยงให้มัน
เอาไว้หน้าร้านมันสิบ่เสียบ่อาจารย์
โอ้ยบ่เสียแล้วเนาะเสี่ยง
ไปวางไว้ทั่วทีปเขาก็รักของเฮาทนตัว
คันอยากให้มีความรักก็ประกบใส่กัน
โอ้นี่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 คันสมมติว่าเฮาอยากอ่าคนกำลังมีความรักกำลังจีบแจจีบสาวหรือว่าอยากอ่าอยากให้คนมาฮัก
จ้ะ จ้ะ
ประกบหน้าสองใส่กัน
อ่าเขียนชื่อใส่
อ่าทั้งตัวตัวผู้ตัวแม่นี่
เขียนชื่อใส่นำ
เขียนชื่อใส่พร้อม
เขียนชื่อเจ้าของใส่กับเขียนชื่อผู้อื่นใส่
บ่
แม่น
อ่าเขียนใส่แม่หญิงชื่อหยังก็เขียนใส่ตัวแม่
จ้ะ
อ่าผู้ชายชื่อหยังตัวเฮาชื่อหยังนี่ก็เขียนใส่ตัวผู้จังซี่บ่
จ้ะแม่น
ว้ามันมีวิธีการใส่เด้วัตถุมงคลแต่ละอย่าง
แต่ว่าก็บ่ค่อยอยากบอก
ฮะ
บ่ค่อยอยากบอกคนหรอก
เนี่ย อาจารย์บอกแล้วที่บางนึงหั่น
บอกแล้วหวะ
บอกแล้ว
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดจั่งสิดึงคืนได้เนาะบัดนี้
<laughs>
อืม
เอา ก็คือสิชัดเจนแล้วเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมอ่าฟังไว้เป็นวิทยาทานเป็นอ่านั่นลองเบิ่งใส่วิจารณญาณดีๆในการรับชมเด้อครับคลิปนี้ แอดกะสออาจารย์ตามความรู้อาจารย์เพิ่นก็บอกมาแล้วแต่ว่าอันนี้ให้บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลซะ อ่า ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ว่าว่าเพื่อนแอดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวแต่กุฏิเท่านั้นยังบ่บูชาอาจารย์ไปไว้เฮียน อาจารย์ว่ายังดีแอดบูชาเบิดเดี๋ยวนี้ให้ว่าห้านพระจนโยดกลางเดี๋ยวนี้นะ
<laughs>
เอ็นลงเลยห้านพระผม
เออ
นะ อ่าสนใจก็เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรติดต่อให้สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจอ่าวัตถุมงคลไว้จะทำมาค้าขายเอ่อไว้จะไปป้องกันอ่าพยันอันตรายป้องกันคุณไสยมนต์ดำมีหยังก็แล้วแต่เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ จ้ะ อันวิธีการเอาไปแล้ววิธีเฮ็ดจั่งใดก็ให้โทรมาถามแอดมินเนาะ
ครับผม
อ่าส่วนตรงไหนบ่เข้าใจ
ผมลืมเลยที่อาจารย์
บ่ลืมแล้วบ่
อาจารย์เขียนไว้ในเรื่องทรงทั้งไล่ผมนั้นมันหลายอย่างเนาะ
จ้าๆเดี๋ยวสิส่ง
จักสีข้างซ้ายข้างขวาจักสีทั้งหน้าทั้งหลังผมก็เจอว่าได้แล้วบัดนี้
จ้ะเดี๋ยวสิส่งให้ดอกเนาะแต่ว่าแต่ว่าอั่นอีหง่างนี่สิบ่ส่งให้เด้อ
ครับผมเขียนเขียนรายละเอียดเลย โอ้โอ้บ่บ่ยากครับผมไม่ยากบ่ต้องส่งหรอกครับผม <laughs> เอ้าบัดนี้ก็โซ่เลขตัวบัดนี้เพิ่น
จ้ะ
อืมมัน เอฟ ซี ปล่อยผมแล้วก็บ่จักนั่นโซ่เลขเด้บุญพารวยเอ้ก็คืออูคืออังเจ้าเจ้าเนาะบัดนี้ว่าซั่น
เออเอา เอา
พ่อบ่ล่ะผมอยากได้สิบองค์คือจังบ่นั่น
ก็เอาไปส่ำนี้ก่อนเนาะเพราะว่า
เอาลงมาใส่
เอาไว้ที่ว่าอั่นก็เหลือบ่หลายดอกเหลือประมาณอีกสิบองค์นี่ละ
ครับผมอ่ะบัดนี้
เอาไปจักห้าหกองค์ก่อน
อ่ะบัดนี้อ่ะอันดับต่อไปก็จะทำการเปิดงูแล้ว จะปล่อยงูแล้วนะตอนนี้นะ นี่ครับพ่อพี่น้องครับผมเป็นเลขอาจารย์วัดป่าช้าบ้านจอมศรีในชุดแปดอรหันต์ครับพ่อพี่น้องครับผมก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งนะครับงวดสิบหกสิงหาคมสองห้าหกหกมีเลขอยู่แปดชุดด้วยกันนะครับมีอยู่แปดองค์ประกอบซึ่งฉายาก็คือแปดอรหันต์นั่นเองแต่ว่าตัวเน้นอาจารย์ยังบ่ได้เน้นให้อาจารย์บอกว่าให้มั่นใจก่อนเดี๋ยวที่เน้นให้สองหางสามหางงวดที่แรกเนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยเลขแปดอรหันต์เข่าเด้
เข้าอยู่
เข่าครับผมแต่ว่าอาจารย์
ตัดออกตัดออก
ตัดออก อ่าผมเป็นพยานยืนยันได้เพราะว่ามันมาตรงกับเลขที่อาจารย์ปล่อยแล้วก็เลยตัดออก
งวดนี้ งวดนี้ก็ตรงนี่
ตรงอีกแล้ว
ตรงอยู่แล้ว
ครับผมตัดออกอีกไปบัดนี้
ตัดออกหั้นแหล้ว
ตัดรวดตัวใดมันออกตัดออกให้มันเบิดรวดอาจารย์ <laughs> แปดอรหันต์แล้วบัดนี้เลขที่อาจารย์ปล่อยไว้สามชุดสามตัวเด้ชุดชุดสามตัวสองชุดนี่เลขพุ่มงูเหลือมเอามาโชว์น้ำเนี่ย
จ้ะ
เอามาโชว์ให้เพิ่นเบิ่งน้ำเนี่ยเออเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็สิได้เห็นนะ
เขียนเพิ่มรถเป็นหยังมีสองชุดหนึ่ง
บ่
เอากระดาษมาลง
บ่บ่เอาเอาคนละอันซะ
เอาจ้ะ
เอาคนละอันซะเพราะว่าเพิ่นสิปันสิว่าเลขหลายอันนี้คือชุดแปดอรหันต์นะครับแยกแยกกันให้ชัดเจนเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
อืม จ้ะ อันนี้คือเลขชุดเนาะบอกเพิ่นแหน่เด้อ
อ่า ครับผมอันนี้คือเลขอ่าเลขคำนวณ
อันนี้คือเลขเพิ่นเขาเจ้าให้
อ่า ครับอันนี้คือเลขนั่งนี่เออมันมีเลขนั่งกับเลขนอนอาจารย์นี่
จ้ะ
อ่าครับแปดอรหันต์นี่ถือว่าเป็นเลขลูกซะเลขลูกครับผม
เลขลุกเนาะ
ครับผมเลขลูกนะเลขตื่นได้คอยเฮ็ดเด้เลขคำนวณเลขนอนเป็นเลขฝันครับเลขไปนั่งนี่ก็คือเลขนั่งสมาธิอ่ะโอเคชัดเจนเด้อพ่อพี่น้องครับผมดูดีๆครับผมโอ้อยากเป็นสะท้อนแสงเนาะอาจารย์เนาะนี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เลขนั่งภูมิงูเหลือมมีห้าสี่หนึ่งกับเจ็ดศูนย์สี่ในส่วนแปดอรหันต์มีอยู่แปดหางด้วยกันประกอบไปด้วยตัวเลขแปดชุดประกอบไปด้วยแปดสาม แปดห้าเก้าห้าเจ็ดห้า หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์สามศูนย์ห้าครับผมนี่ โอ้ เอฟ ซี ปล่อยข่อยพ่อแห้งแล้วเนาะคลิปนี้คือว่าอุดรแถวนอกนั่นนี้
จากนาทีแล้วบ่นี่เนาะ
ตอนนี้ปลาเข้าไปสิบเจ็ดกำลังสี่สิบแปดแล้วครับผม
โอ้ เอาเอาแล้วล่ะเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผมเอากระชัดเจนแล้วเดี๋ยวจะวันนี้อ่าเรื่องวัตถุมงคลนี่ผมว่าที่
ครับ
บูชาอาจารย์ไปส่งให้เพื่อนเลย
ได้จ้ะได้
เนาะเดี๋ยวจังไหนอ่าจบคลิปเนี่ย แล้วก็ไปเอาให้ผมได้เด้อครับอาจารย์อ่าบูชาเนี่ยแต่งขันหาบ่อาจารย์
จ้ะจ้ะ แต่งขันหา
แต่งขันหารับเอาเนาะ
บัดเวลาเอาเข้าบ้านไปแล้วบอกเพิ่นแต่งขันหารับนี่เด้อ
แต่งขันหารับความ
ฮ้อยบอกพระภูมิเจ้าที่พร้อมแล้วก่อนเข้าเรือนเข้าซานเด้อ
ครับผม
ฝากบอกเพิ่นนำแหน่เด้อ
ครับผมครับครับอ่าโอเค
อืม
อ่ะรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ตัวขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
จ้าสาธุสาธุสาธ
สาธุค่ะ สาธุสาธุ
ุ